ได้มาอีกครั้งหนึ่งครับ ครับและพอดีนะครับขออนุญาตแนะนำหัวหน้าส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับพอดี เราเลื่อนกำหนดการเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้การเปิดงานในวันนี้ เร็วกว่าปกตินะครับ ท่านหัวหน้าปศุสัตว์อำเภอนะครับหัวหน้าประยงพลฉลาดครับ ครับและวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรตินะครับ จากเจ้าของสถานที่นะครับเพราะว่าในการจัดงานในวันนี้นะครับก็ทางเจ้าของสถานที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพี่อภิสิทธิ์จันทรเสนาครับผมเจ้าของสถานที่นะครับ และวันนี้นะครับมีบริษัทต่างๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับมาร่วมจัดงานออกบูธให้
ศิลปาคมนะคะ ในนามตัวแทนเกษตรกรนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอิทธิพลพันโยศรีนะคะปลัดอำเภอนะคะปลัดอาวุโสนะคะได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ ในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะคะ ปี 2565 นะคะ ในครั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะได้จัดงานวันถ่ายทอด เทคโนโลยีเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือว่า Field Day นะคะ ปี 2565 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่าน นายอิทธิพลนะคะ พันโยศรีท่านปลัดอำเภอปลัดอาวุโสนะคะ ได้กล่าวเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ค่ะ Field Day ปี 2565 ในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับเรียนท่าน ตัวแทน จากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี ท่านหัวหน้าส่วน ทุกท่านนะท่านเกษตรอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้นะครับเป็นตัวแทนของ ท่านนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเนื่องจากว่า ท่านนายอำเภอของเราท่านติดรายการที่ จังหวัดนะครับได้มอบหมายให้ผม นายอิทธิพลพันโยศรีปลัดอำเภออาวุโส มาปฏิบัติหน้าที่แทนท่าน นะครับผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็น ประธานเปิดการจัดงานวันถ่ายทอด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ นะครับปี 2565 ในวันนี้ นะครับจากที่ทางท่านเกษตรอำเภอประจักษ์ศิลปาคมได้ กล่าวรายงานในการจัดงานนะครับวันถ่ายทอด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นการ ผลิตนะฤดูกาลผลิตใหม่นะปี 2565 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้น ให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิต ในปีการเพาะปลูกใหม่มีการใช้เทคโนโลยี และภูมิปัญญาให้เหมาะสมกับพื้นที่ และให้หน่วยงานต่างๆ